เซเว่นไม่ถามแล้วว่ารับขนมจีบซาลาเปาไหม แต่ถามว่ามี All member ไหมครับ รู้ไหมครับว่าเพราะอะไร เพราะว่าคำถามนี้มันไม่ใช่คำถามทั่วไปนะครับ แต่มันเป็นคำถามที่ร้านควรทำ มันคือ CRM Customer Relationship Management ครับ จะยกตัวอย่าง CRM ง่ายๆของที่ร้านให้ดู
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
น้องครับลาเต้เย็นแก้วหนึ่งครับ
ได้ค่ะลาเต้หนึ่งแก้วนะคะ ลูกค้าสนใจสะสมแต้มด้วยไหมคะลูกค้าค่ะที่ร้านจะมีเป็นสะสมครบ10แก้วได้รับฟรี1แก้วด้วยนะคะ
อันนี้คือตัวอย่าง CRM ง่ายๆของร้านอาหารหรือว่าร้านคาเฟ่นะครับ เราแค่ทำสะสมแต้มให้ลูกค้า ก็ทำให้ลูกค้าอยากกลับมาซื้อซ้ำกลับมาซื้ออีกนะครับ มันคือการสะสมฐานลูกค้านั่นเองครับ การสะสมฐานลูกค้ามี 2 แบบนะครับ คือ 1. การสะสมแต้ม 2. การสมัครสมาชิก อย่างของเซเว่นเนี่ยเขาให้สมัครสมาชิก All member เพื่อให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ อย่ากดแชร์นะครับ แต่ให้กดบันทึกแล้วนำไปใช้ที่ร้านให้ขายดีกว่าใครเลยครับ ขอบคุณครับ